ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมทำงานทางด้าน Animation และ Visual Effects อยู่ที่ canada เมือง montreal ครับผม อดีต Senior CFX Artist ที่ scanlineVFX สาขา montreal ตอนนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนงานอยู่ครับ สำหรับตัวอย่างผลงานที่ผมเคยทำ เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอ หรือถ้าเกิดไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ของวิดีโอแล้วกันครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวเองหน่อยครับ แต่ว่าจะมาแนะนำตัวแบบเวลาที่ผมสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศ เวลาสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศเนี่ยครับคำถามที่ผมเจอก็มีความหลากหลายแล้วแต่บริษัทเลยครับ แต่คำถามที่ผมเจอเสมอไม่ว่าจะสัมภาษณ์งานกับที่ไหน คือคุณคือใคร ไหนแนะนำตัวเองหน่อยสิ เดี๋ยวพอผมแนะนำตัวเองเสร็จเดี๋ยวผมจะมา break down เป็นช่วงๆครับว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวเองแบบนั้นในช่วงนั้นๆ และในตอนท้ายที่สุดเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวเองอีกรอบครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ซับภาษาไทยไว้ให้ ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ดีมากนะครับ แต่ว่าผมหวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ Disclaimer นะครับ นี่เป็นวิธีแนะนำตัวที่ผมใช้ส่วนตัวครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของวิดีโอได้เลยนะครับ ผมเองก็อยากอ่าน แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกหลายคนแน่นอนครับ แล้วอย่างหนึ่งคือเพื่อความง่ายเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวเองว่าปัจจุบันผมทำงานที่ scanline visualeffects แล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเริ่มกัน ผมอยากจะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ นอกจากมันจะช่วย channel นี้ได้มากแล้ว มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอใหม่ๆออกมาด้วยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คุณเป็นใคร ไหนแนะนำตัวเองหน่อยสิ ผมเป็น CFX Artist ผสม 3D จากประเทศไทย ทำงานในวงการ Animation และ Visual Effects ได้ประมาณ 8 ปีแล้ว ปัจจุบันทำงานให้กับ scanlineVFX สาขา Montreal ในตำแหน่ง Senior CFX Artist ทำงานพวก Feature Film ครับ ผมเริ่มทำงานที่ไทยครับ ให้กับ themonkstudio เริ่มทำงานให้แผนก rig แล้วก็ค่อยๆ ผันตัวมาทำ CFX ที่ themonk ผมก็ได้ทำงานทั้ง Feature Film แล้วก็ Feature Animation เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ย้ายไปทำงานให้กับ RiFF Animation Studio ในตำแหน่ง Lead CFX Artist ครับ แล้วก็ได้โปรโมทเป็น CFX Supervisor ในภายหลัง ที่ RiFF ผมก็ทำงานเป็นพวก Feature Animation ครับ แล้วเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว ผมก็มีโอกาสได้ย้ายมาทำงานที่ Montreal ให้กับ MPC ครับ ในตำแหน่ง Technical Animator แต่หลังจากนั้นไม่นานผมก็ย้ายไปทำงานให้กับ cinesite ครับ ในตำแหน่ง Senior CFX Artist ผสม 3D ได้ไปดูแลคลังสคริปต์ของแผนกครับ ที่ cinesite ผมก็ทำงานเป็นพวก Feature Animation เป็นหลักครับ แต่ก็มีไปช่วยงานทางฝั่ง Visual Effects ด้วยเป็นครั้งคราว หลังจากที่ cinesite ผมก็หาโอกาสที่จะมาทำงานที่ออกไปทาง Artist มากกว่าครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานให้กับ scanline visualeffects ในตำแหน่ง Senior CFX Artist ประมาณปีหนึ่งได้ครับ ทำงานให้กับ Feature Film ต่างๆ แล้วผมก็ไปทำงานให้กับ reelFX ประมาณครึ่งปีครับ ในตำแหน่ง Senior CFX Artist ไปทำ Animation ให้กับ Netflix และตอนนี้ผมก็กลับมาทำงานให้กับ scanline ครับ และนั่นคือประวัติโดยย่อของผมครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา break down การแนะนำตัวของผมกันดีกว่า ผมพยายามไม่เสียเวลามากกับการแนะนำตัวนะครับ เพราะเวลาสัมภาษณ์น้อย แล้วก็คนสัมภาษณ์นะครับเขาก็มีคำถามในใจที่อยากจะถามเราอยู่แล้วละครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าควรจะเก็บเวลาไปตอบคำถามเหล่านั้นมากกว่า และส่วนมากคนที่มาสัมภาษณ์งานเราเนี่ยครับเขาก็ได้อ่าน CV หรือ Curriculum Vitae หรือ Resume ของเราที่เราส่งให้เขาก่อนหน้านี้แล้วละครับ เขาอ่านแล้วเขาสนใจเราเขาถึงเรียกเราสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามบอกแต่ข้อมูลที่สำคัญ หรือข้อมูลที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่จะพูดออกไปครับ ผมก็จะตัดข้อมูลอย่างเช่น ชื่อ อายุ หรือการศึกษาออกไป แล้วผมก็ตัดชื่อโปรเจกต์ที่ผมเคยทำออกไปด้วยครับ 1. เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้จักชื่อโปรเจกต์ที่เราบอกไป โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่ไม่ได้เป็นสากล และ 2 คือผมรู้สึกว่าชื่อโปรเจกต์อย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถบ่งบอกถึงคุณลักษณะของโปรเจกต์ที่เราทำได้ เพราะฉะนั้นให้เข้าไปดูdemo reel ของเราทีเดียวดีกว่าครับ การแนะนำตัวของผมก็เลยเหมือนกับเป็นการทบทวนข้อมูลที่สำคัญที่เกี่ยวกับตัวเราให้เขาเฉยๆครับ ผมเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวว่าผมทำงานแบบไหน มาจากประเทศอะไร แล้วก็มีประสบการณ์กี่ปีในสายอะไร ผมก็บอกเขาครับว่าผมทำงานตำแหน่ง CFX ซึ่งย่อมาจาก Character หรือ Creature Effects และผมก็สามารถทำได้ทั้งแบบ Artist แล้วก็ TD ซึ่งย่อมาจาก Technical Director ซึ่งเป็นการบอกเขาในครับว่าถ้าผมสมัครในตำแหน่ง Artist ผมก็มี Technical Skill เพียงพอที่จะมาเสริมในการทำงาน หรือถ้าเกิดผมสมัครในตำแหน่ง Technical Director ผมก็มีความเข้าใจ Artist แล้วก็พร้อมที่จะ support พวกเขาเสมอ และการที่ผมบอกเขาว่าผมมาจากประเทศไทย เพื่อเป็นการย้ำเขาครับว่าก่อนที่ผมจะไปทำงานให้กับเขาได้เนี่ยเขาต้องจัดการเรื่องวีซ่าและ work permit ให้ผมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถคาดหวังให้ผมย้ายงานแบบปุบปับเพื่อไปทำงานกับเขาได้ และเพิ่มเติมนะครับสำหรับ canada วีซ่าใช้ในการเข้าออกประเทศ และ work permit อนุญาตให้เราทำงานที่ canada ได้ครับ นอกจากที่เขาจะต้องดำเนินเรื่องวีซ่าและ work permit ให้กับเราแล้วเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมต่อรองให้เขาช่วยในการย้ายถิ่นฐานด้วยนะครับ มาตรฐานที่เราควรได้คือตั๋วเครื่องบินไปกลับ แล้วก็ที่พักชั่วคราว 2 อาทิตย์ครับ ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ประเทศหรือจังหวัดนั้นๆเวลาที่เราสมัครงานไป และถ้าบริษัทดีหน่อยเขาก็จะมีเงินช่วยเหลือในการย้ายถิ่นฐานเพิ่มเติมด้วยครับ หลังจากนั้นผมก็บอกเขาครับว่าผมมีประสบการณ์ทั้งหมด 8 ปีทำงานให้กับทั้งสาย Animation และก็ Visual Effects CFX สำหรับ Animation แล้วก็ Visual Effects มีความแตกต่างกันอยู่ครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่ามันสำคัญที่จะต้องบอกเขาครับว่า ผมสามารถทำ CFX ให้ได้กับทั้งฝั่ง Animation แล้วก็ Visual Effects CFX ของฝั่ง Animation และ Visual Effects มีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจยังไงอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมก็จะตบท้ายครับว่าปัจจุบันทำงานให้กับใคร ที่ไหน ตำแหน่งอะไร และทำงานให้กับสายอะไร เพื่อให้เขานึกภาพออกคร่าวๆครับว่าประสบการณ์ล่าสุดของเราเป็นยังไง แล้วเวลาย้ายไปทำงานกับเขาเนี่ยจะมีความยากง่ายในการปรับตัวขนาดไหน และที่สำคัญการบอกเขาว่าเราทำงานอยู่ที่ไหนในปัจจุบัน จะเป็นการทำให้เขานึกภาพออกคร่าวๆครับว่าเขาจะต้องทำ work permit ประเภทไหนให้กับเรา ถึงแม้ว่ารอบสัมภาษณ์กับ Supervisor เนี่ยครับเขาจะไม่ได้มายุ่งกับเรื่องการย้ายถิ่นฐานสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นการทำให้เขานึกภาพออกคร่าวๆครับว่าเขาสามารถคาดหวังให้เราไปทำงานให้กับเขาได้เมื่อไหร่ หลังจากนั้นผมก็จะไล่บอกประสบการณ์การทำงานของผมครับ ซึ่งจะเป็น pattern ที่คล้ายๆกัน ชื่อบริษัท ตำแหน่งที่ทำ และประเภทงานที่เราทำ และข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่จะพูดออกไปครับ เช่น การที่ผมเริ่มทำงานจากการเป็น rigger เพราะผมเห็นว่า rig เป็นทักษะที่ช่วยเสริม CFX ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการบอกเขาครับว่าผมมีพื้นฐานที่แน่นก่อนที่จะมาทำงาน CFX การที่ผมเคยทำงานเป็น Lead และ Supervisor ก็เป็นการบอกเขาครับว่าผมมีประสบการณ์ในการนำแล้วก็ดูแลคนในทีมมาก่อน ตอนที่ผมทำงานให้กับ cinesite ในตำแหน่ง Technical Director ผมก็มีโอกาสได้ไปดูแลคลังสคริปต์ของแผนก ผมก็มีสิ่งที่อยากจะพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ cinesite เยอะเลยเลยครับ การเกริ่นไปแบบนี้ก็เหมือนเป็นการล่อให้เขาถามเกี่ยวกับประสบการณ์ของผมในตำแหน่ง Technical Director ที่ cinesite ครับ หรือกลับกันถ้าเกิดผมไม่อยากพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไหน ผมก็จะพูดแบบผ่านๆไปครับ เหมือนกับตอนที่ผมไปทำงานให้กับ MPC ผมก็แค่บอกว่าผมมีโอกาสได้ไปทำงานกับ MPC แป๊บหนึ่งแล้วก็ย้ายไปทำงานให้กับที่อื่นต่อ เสร็จแล้วผมก็ตบท้ายว่าได้กลับมาทำงานให้กับ scanline ครับ เพราะว่าการที่เราออกจากงานที่ใดที่หนึ่งแล้วเขารับเรากลับเข้าไป ก็เหมือนเป็นการบอกในๆครับว่าเราทำงานได้ดี บริษัทก็เลยอยากได้ตัวเรากลับไป และนั่นเป็นแนวความคิดคร่าวๆเวลาผมแนะนำตัวเวลาสัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศครับ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Who are you? Tell us about yourself. So I am a mix between a CFX artist and a technical director. I'm from Thailand, working in the animation and visual effects industry for about 8 years. Currently working for Scanline Visual Effects Montreal as a senior CFX artist, working on mostly feature films. I started my career in Thailand working for the Monk Studio. I started off as a rigger, then gradually shift to CFX. Over there, we worked on both feature animation and feature films. Then I moved to RiFF Animation Studio as a lead CFX artist and later got promoted to CFX supervisor. We were working on feature animations. Then 3 years ago, I got an opportunity to come here in Montreal and work for MPC. But shortly after, I moved to cinesite and worked in a senior role, but it was a mix between an artist and a technical director. I was taking care of the department script repository, the department tools and the pipeline. We mostly worked on feature animations, but I also helped out the visual effects department here and there as well. And after cinesite, I was looking for an opportunity which allows me to work more as an artist. And that's when I went to Scanline as a senior CFX artist, working on feature films. Worked there for a year before I moved to reelFX Animation Studio as a senior CFX artist. We were working on feature animation for Netflix. And now I'm back with Scanline again as a senior CFX artist. And here I am.
โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอในวันนี้นะครับ แล้วในวิดีโอหน้าที่เกี่ยวกับ CG ผมจะมาพูดเกี่ยวกับแผนก CFX ครับ CFX คืออะไร ทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดอยากมาทำแผนกนี้ควรเริ่มต้นยังไงดี ถ้าเพื่อนๆสนใจและไม่อยากพลาดอัปเดต ก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนมีคำถามเพิ่มเติมหรือหัวข้อที่อยากให้ผมพูดถึง สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างของวิดีโอ หรือส่งอีเมลมาได้ที่ birdiecg.inbox@gmail.com นะครับ ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าเดี๋ยวจะมาตอบแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ